อืม
ปิดท้ายการเมืองครับประเด็นนี้ฮะคุณคารมพลพรกลางครับสสบัญชีรายชื่อของอดีตพรรคอนาคตใหม่นะครับหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยออกจากกรุ๊ปไลน์ของพรรคที่บอกว่าที่แรกจะหอบหิ้วกันไปนะสส
ครับ เออเออ
อดีตสสของอนาคตใหม่เนี่ย 55 คนไปอยู่ก้าวไกลเมื่อวานนี้ก็ตัวคุณคารมก็ยืนยันว่าได้ออกจากกลุ่มไลน์จริงนะแล้วก็ที่บอกว่ากลุ่มไลน์ที่เตรียมจะไปกรอกใบสมัครเข้าพรรคก้าวไกล
เออครับผม
14 มีนาคมคือวันพรุ่งนี้นะฮะนายคารมก็ชี้แจงว่า อาจจะไม่ไปนะอาจจะไม่ไปแล้วเนื่องจากว่าโครงสร้างพรรคก้าวไกลที่มีผู้นำคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยไม่ตอบโจทย์เกี่ยวกับภาคอีสาน
อืม
หมายความว่านโยบายต่างๆที่เกี่ยวกับภาคอีสานเนี่ยที่คุณคารมแกอยู่เนี่ยนะ
ครับผม
ไม่เหมาะไม่เหมาะดูแล้วไม่น่าจะ
อืม
ดีเนี่ยนะ
ครับ
ก็ยืนยันว่าอาจจะไม่ไปแต่ แล้วจะไปไหนล่ะ คนก็มองว่าเอ๊ะแล้วจะหอบหิ้วกันไปไหนจะไปเข้าพรรคร่วมรัฐบาลต่อหรือเปล่า
ก็ โอ้โห
คือถ้าไปเข้าพรรคฝ่ายค้านนะไม่มีปัญหาหรอก
เออ
อาจจะเคืองๆกันนิดนึงแต่ถ้าไปเข้าพลิกไปเข้าขั้วรัฐบาลเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่อง
ก็ผมก็ว่าไปเขาไปรัฐบาลนะ
เราว่าไม่เขาเป็นทนายเสื้อแดงมาก่อนหรือว่าเขาน่าจะเข้าไป
อืม
เอาเหรอเพื่อไทย
เข้าเพื่อไทย
อาจจะไปเพื่อไทย
ใช่ไหม
หรือพรรคเพื่อชาติอ่ะพรรค
อืม
มาไอพรรคทางนี้มากกว่า
เอา
คือประมาณว่าไม่อยากให้เสีย
เขาไม่ไปเติมเสียงให้ฝ่ายรัฐบาลหรอกผมเดานะ
พรรค เออไม่อยากให้ไปเติมเสียงให้รัฐบาลหรอก
อืมอืม